อ่ะคลิปนี้มาพูดถึงไอ้สสไร้จุดยืนของเพื่อไทยเนี่ย สมควรไปให้หมดนะครับผม พวกไม่มีจุดยืนเนี่ยไปเลย คุณรู้ไหมไอ้เพื่อไทย <laughs> มันได้คะแนนมาจากใคร ผมพูด แบบ จริงใจเลยจริงจังเลยบอก เพื่อไทยอ่ะมันไม่ได้คะแนนมาจากพรรคส้นตีนอะไรจากพรรคหรอกกูบอกตรงเลยพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีคะแนนมาจากเหี้ยอะไรหรอก ได้คะแนนมาจากตระกูลชินวัตรแท้ๆ ได้คะแนนมาจากอดีตนายกทักษิณชินวัตรคนเดียวเท่านั้นจำไหมนะ ไอ้พรรคเพื่อไทยนี่คือ เพิ่งโดนยุบไปเสร็จแล้วก็มาตั้งพรรคใหม่แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยังไม่มีผลงานเป็นแค่ฝ่ายค้าน กูบอกให้เลย และไอ้พวกมึงไหลออกไปเนี่ยเชิญเลยเชิญไปให้หมดเลยนะกูบอกตรงกูโคตรเกลียดเลยคนพวกนี้ไปเลยไปเลยไปร่วมใครไปเลยไปเลย มึงไปร่วมกับใครไปเลยแต่กูขอร้องอย่างเดียวมึงอย่าไปร่วมกับพรรคประชาชนแล้วกัน ถ้าไปร่วมกับพรรคประชาชนนี่กูเห็นว่าเฮ้ยมันอยู่ฝ่ายเดียวกัน ฝั่งคนรักประชาธิปไตยเหมือนกันไม่ได้ ไปที่อื่นไปพ้นพรรคอื่นกูไม่ว่าไปเลย ไปร่วมกับไอ้พรรคงูเห่าน่ะดีที่สุด หรือไอ้กล้าทำอะไรน่ะก็ดีที่สุดแต่ก่อนนี้ผมเคยชื่นชมพรรคกล้าทำนะธรรมนัสนะว่าเอ้ยคุณมาอยู่กับทักษิณมาช่วยทักษิณนี่โอ้ผมชื่นชมนะผมยอมรับอยู่นะ แต่ตอนนี้ลายออกแล้วคือมึงมาอยู่นี่คือมึงหวังตำแหน่ง รัฐมนตรี คือมึงไม่ได้มาหวังมึงไม่ได้มา ตั้งใจอยู่กับ อดีตนายกทักษิณเลย อย่างนี้กูบอกตรงกูผิดหวังมากแต่กูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกูก็รู้แล้วมึงเป็นยังไง มายังไง คนแบบนี้ก็คบไม่ได้ก็สมควรไปนะ และไอ้พรรคงูเห่านี่กูบอกตรงนะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันกูก็บอกว่าพรรคเขมรไง กูพูดกี่ครั้งกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าพรรคนี้คือพรรคเขมร บุรีรัมย์ด้วย <laughs> เขมรน้อยเขมรใหญ่เหมือนกันหมดครับผมนะ พูดจากับกอกปิ้งไปกิ้งมาเชื่อไม่ได้สักคนครับผมเชื่อไม่ได้ สักพักนะนี่พูดตรงๆนะพูดให้ฟัง แล้วทีนี้โอ้โหไอ้พวกที่ว่าสสไหลออกไปโอ้โหดีใจจริงๆเลยกูบอกตรงนะกูอยากให้อดีตนายกทักษิณนะยุบพรรคไปเลยนะ ยุบพรรคไปเลยแล้วตั้งพรรคใหม่ชื่อว่าพรรค รักทักษิณ แค่นั้นเองเอาพรรคนี้เลย พรรครักทักษิณ ทำตามนโยบายของทักษิณสั่งมานโยบายอะไรก็ทำตามนโยบายทักษิณผมมองตรง เอาอันนี้ไปหาเสียงผมว่า work กว่าแน่นอน แต่ผมมั่นใจเลย10 ล้านเสียงอยู่ในกระเป๋า ท่านนายกทักษิณอยู่แล้ว 100% อย่างพรรคอื่นผมไม่รู้ แล้วแต่ 10 ล้านเสียงนี่อย่างผมคนหนึ่งเนี่ยไม่มีทางไปไหนก็ไม่ไป อยู่ พรรคทักษิณอย่างเดียวพรรคทักษิณอยู่ไหนตั้งพรรคขี้หมูลาขี้หมาแห้งอะไรมาผมก็เอาผมก็เลือก พรรคอื่นไม่ได้อยู่ในหัวสมองเลย ไม่มี จำไว้นะ ก็คลิปนี้มาบอกให้รู้ ไอ้คนพวกนี้ที่ว่าไหลออกไปใครไหลออกไปออกไปจดจำไว้ นั่นแหละมันไปเถอะให้มันไปเถอะไปอยู่ไหนไปแต่ห้ามไปอยู่พรรคประชาชนนะกูขอร้อง ถ้าไปอยู่พรรคประชาชนไม่ได้นะ คือมึงอยู่ฝ่ายเดียวกันกูไม่เอา มึงไปอยู่ไปไหนไปเลยไปอยู่พรรคไหนไปเลย ไปอยู่พรรคงูเห่าไอ้พรรคกล้าทำก <laughs> ล้าอะไรมึงไปเลย แล้วมึงได้กลับมาเป็นสสอีกครั้งหนึ่ง กูก็จะว้ายมึงเลย แต่กูบอกตรงนะพวกมึงไปแล้วไปรับไม่ได้กลับมาอีกแน่นอนโอเคนะครับผม จำไว้นะ ถ้าครั้งหน้ากูบอกตรงนะถ้าเกิดเลือกตั้งมาแล้วนะถ้าเกิดพรรค ของอดีตนายกทักษิณนะไปจับมือกับพรรคไอ้งูเห่าอีกนะ กูจะโกรธเกลียดตลอดเลย แต่กูก็จะไม่ ทิ้ง อดีตนายกทักษิณ ยังไงกูก็รักท่านอยู่แล้วแต่กูจะโกรธเกลียดมากๆเลยกูก็จะด่าทุกวัน เหมือนคลิปที่กูทำมามันผ่านมากูบอกแล้วไงกูเกลียดสุดเลยพรรคประชาธิปัตย์ เกลียดอันดับสอง พรรคงูเห่าภูมิใจไทย ตอนนี้มันเริ่มเกลียดพรรคประชาชนไหมกูก็เกลียดเพราะเกลียดวาทกรรมคือมันวาทกรรมดีเกินไปอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนี้เตะถ่วงนู่นเตะถ่วงนี้อยู่ แต่กูเข้าใจว่ามันก็เหมือนธนาธรพูดนั่นแหละ มันก็ DNA เดียวกัน พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน DNA เดียวกัน คือมีสองพรรคนี้เท่านั้นแหละที่ มีความเป็นประชาธิปไตยแท้ๆนะ พรรคอื่นนะบอกตรงมันตั้งมาเพื่อการละครเฉยๆ นะ ตั้งมาเพื่อการละครแต่กูก็ยังงงอยู่นะว่าพรรคไอ้งูเห่านี่แม่งมีคะแนนเสียงมาได้ไงแค่70เนี่ยกูไม่เข้าใจ คนตาบอดหูหนวกไปเลือกมันหรือเปล่ากูก็ไม่เข้าใจนะ มันมายังไง อ่ะ โอเคก็สกัดกั้นอย่าให้มันมาเป็นรัฐบาลแล้วกันพอนะ ให้ทุกพรรคช่วยกัน สกัดกั้นไอ้พรรคงูเห่าอย่าให้มาเป็นรัฐบาลให้ได้แค่นี้เองจบ แล้วดูตรวจสอบดูที่ว่าครั้งต่อไปนี่ถ้ามันเลือกตั้งสสแล้วมันได้มาอีกนะ ตรวจสอบสิว่าไอ้สสคนนั้นมันทำอะไรมันมีดียังไงถึงมีคนเลือกมันขึ้นมา เพราะว่าพรรคมันก็ไม่ได้มี คนเด่นคนดังไม่ได้มีผลงานอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้มี ใครเป็นเชิดหน้าชูตาของพรรคได้เลยกูบอกตรง แล้วมันเอาคะแนนเสียงมาจากไหนวะ กูก็งงนะเว้ย <laughs> ไอ้พรรคงูเห่าเนี่ยแปลกนะ เอาแค่นี้ ก็งงนะ โอเคมาเล่าสู่กันฟังโอเคครับผม ผมดีใจไหมไอ้พวกที่ว่าไอ้พวกเลื้อยออกจากพรรคเพื่อไทยไปผมดีใจครับผมต่อไปพรรคนี้จะต้องตั้งชื่อว่าพรรคมาจากตระกูลชินวัตรเท่านั้น นโยบายต้องมาจากตระกูลชินวัตรเท่านั้น นอกนั้นไม่เอาครับผมนะโอเคนะครับผม ถ้าใครเห็นดีด้วยก็ บอกมาใครไม่เห็นดีก็ไม่เป็นไรก็ตามสบายบอกตรงโอเคนะครับ ไอ้สสทั้งหลายที่ว่ามึงอยากไปอ่ะไอ้คนรัฐมนตรีบ้าบอคอแตกอะไรอยากไปไปให้หมดเลยนะ ไปได้แต่ไปให้พ้นเพื่อไทยกับพรรคประชาชนนะ มึงไปอยู่พรรคอื่นเรื่องของพวกมึงตามสบาย เลือกรูไปตามสบายเลือกใจที่ชอบไปตามสบายรูไหนตรงไหนพวกมึงก็ไม่รอดไม่ได้กลับมาเป็นสสอีกครั้งแน่นอน 100%